โจทย์คือมีคุณแม่เนี่ยมาด้วยแล้วก็ไม่อยากจะนั่งรถไกลอยากเห็น Fuji ด้วย เพราะฉะนั้นวันแรกแนะนำว่ามาถึงแล้วให้นอน Fuji 2 คืน โดยที่วันแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเที่ยว Fuji แบบโซนใกล้ๆก่อนเช่นทะเลสาบยามานากะหรือคาวาคุชิโกะก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดคุณแม่เหนื่อยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าพักโรงแรมได้ก่อน ท่านอื่นก็ยังมีที่เที่ยวอยู่ใกล้ๆนะคะ ส่วนวันที่2นะคะสามารถที่ไปเที่ยวโซนชิซูโอกะได้ เช่นไปเที่ยวไร่ชาหรือมังไกโนะฟาร์มนะคะที่แนะนำเอาไว้แล้วก็กลับมานอนที่เดิม คือยังไม่ต้องเปลี่ยนโรงแรมในวันที่2นะคะ เพราะว่ามีผู้สูงวัยมาด้วยนะคะ ส่วนวันที่3ไฮไลท์ของทริปนี้ก็คืออยู่ที่ Kamikochi ค่ะ ตื่นเช้าสักประมาณ9โมงนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดตี 5นะคะ ตื่นสัก9โมงแล้วก็จะไปถึงประมาณช่วงประมาณสักบ่ายโมง เที่ยว Kamikochi เสร็จเนี่ยสักประมาณบ่าย2บ่าย3บ่าย4แล้วก็5โมงก็ออกมา ก็มานอนที่ Matsumoto ก็ได้ ไฮไลท์ของ Kamikochi อยู่ที่ทีมงานนะคะ ใช้รถแบบที่สามารถที่จะเข้าไปใน Kamikochi ได้เลย สะดวกต่อผู้ที่มีสูงวัยมากนะคะ ไม่ต้องไปจอดรถก่อนแล้วก็ต่อคิวรถบัส ซึ่งเมื่อกี้ค่ะก็จะมีคำถามว่าไปนอนที่ลายูดีกว่าไหมนะคะ เราต้องดูว่าวันถัดไปจะไปไหนค่ะ ถ้าเราจะไปทากายาม่าเราให้นอนที่ลายูออนเซ็นแต่ว่าถ้าวันถัดไปอย่างโจทย์แบบนี้นะคะ จะไป Karuizawa ให้นอนฝั่ง Matsumoto เพราะว่าตอนเช้าถัดไปค่ะ จาก Matsumoto ไปที่ Karuizawa เนี่ยระยะทางสั้นกว่า คุณแม่ก็จะเหนื่อยน้อยกว่า เราอยู่ที่ว่าเราอยากจะเที่ยวแบบไหน แล้วก็ที่ตอบโจทย์กับคณะมากที่สุดค่ะ ส่วนวันที่ 5 หลังจากที่เราเดินทางนะคะ จาก Karuizawa ที่เราค้างวันก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยโจทย์คืออยากไปซ้ำที่ Kawagoe ทีนี้พอบอกไปซ้ำที่ Kawagoe เนี่ยทางคณะคุณแอนก็เป็นห่วงอะค่ะว่าครั้งที่แล้วไปกับทัวร์เร่งรีบไปหน่อย จริงๆอยากจะเดินนานกว่านี้ ก็คือตอนที่ปุ้ยโทรไปคุยกับคุณแอนก็คือบอกว่าเราสามารถที่จะเดินกี่ชั่วโมงก็ได้ เอาที่แบบเราโอเคเราสบายใจ ถ้าเราเบื่อแล้วเราก็ไปต่อที่ถัดไปได้นะคะ แวะ Kawagoe ก่อนที่จะเข้า Tokyo และนอนค้าง Tokyo วันถัดไปค่ะ โจทย์ก็คือว่าคณะอยากจะมี day trip ที่ Tokyo ไว้ช้อปปิ้งเราก็จัดในวันที่ 6 เนี่ยเป็น day trip สำหรับช้อปปิ้งหรือสำหรับ enjoy ใน Tokyo โดยเฉพาะ ถามว่าต้องรีบระบุเลยไหมว่า Tokyo ไปที่ไหนบ้างไม่จำเป็นเลยค่ะ สมมติว่าถ้าเราอยากจะหาสิ่งของสิ่งหนึ่งเนาะเราไปที่ย่านชิบูย่าแล้วเราซื้อเสร็จแล้วเราขึ้นรถได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องหาของสิ่งหนึ่งถือแล้วก็เดินขึ้นรถไฟเพื่อไปต่อ ในคืนนั้นเราก็จะนอนที่ Tokyo นะคะ แล้วก็วันที่ 7 นะคะ เราก็จะกลับนะคะ จาก Tokyo ไปฮาเนดะ airport หรือว่าจาก Tokyo กลับที่นาริตะ airport เด็กๆก็จะมีความต้องการอีกแบบหนึ่งคุณแม่มีความต้องการอีกแบบหนึ่งให้รวบรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ติดต่อทีมงานนะคะ ทีมงานก็จะออกแบบแล้วก็ให้คำแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้อย่างมีความสุข มีความสมดุลในทริปนะคะ ด้วยรถพร้อมคนขับที่สื่อสารไทยได้แบบสบายๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อทีมงานได้ที่ @KKTOURJAPAN ได้เลยนะคะ